กลับสู่สีสันสดนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คนไทยทุกคนต้องมีความรักให้แก่กันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้อง
สำหรับแฟนละครช่องสามที่คิดถึงพระนางคู่ขวัญอันดับหนึ่งอย่างพี่เคนกับพี่แอนแล้วก็ไปชมข่าวข่าวนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ
อืม อืม
จะโคจรไปจับคู่กับใครสุดท้ายพระนางคู่ขวัญอันดับหนึ่งเคนธีรเดชกับ Anne Thongprasom ก็ต้องมาปะทะฝีมือกันตามคำเรียกร้องล่าสุดทั้งคู่เพิ่งเข้าฉากกุ๊กกิ๊กโรแมนติกหลังส่งตัวเข้าห้องหองานนี้ภาพความสุขความทรงจำที่เคยผ่านฉากโรแมนติกด้วยกันมาหลายต่อเรื่องหลายเรื่องต่อเรื่องนะครับก็ได้ย้อนคืนกลับมาอีกครั้งนะครับทั้งพี่เคนพี่แอนก็อารมณ์ดีหัวเราะต่อกระซิกส่งบทกันถึงอารมณ์ถึงขนาดวิ่งเล่นกันนอกบทก็มีนะครับเรียกว่าพี่แอลนะครับ ผู้กำกับก็สั่งเก็บทุกภาพ ที่หลุดนะครับทั้งจริงทั้งหลอกนะครับเพราะว่าน่ารักแล้วก็เสียดายภาพทั้งหมดจริงๆแถมพอถึงฉากที่ต้องมีปากมีเสียงกันหนุ่มเคนก็ยังหลุดหัวเราะก๊ากสนั่นกองถ่ายในขณะที่สาวแอนก็ผ่อนคลายด้วยการเล่นกับเจ้าหมาปักนะครับแสนน่ารักตัวแสดงเอกซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของทั้งคู่ในเรื่องด้วยนะครับก่อนที่จะมาต่อปากต่อคำกันในไมค์สีสันบันเทิงให้ฟังกันอีกยกใหญ่ครับ
อันนี้หลายเทคมากเลย
เป็นเพราะเคนนะคะเป็นเพราะเคนค่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ขำเขาเล่นเล่นไม่ดีเองอ่ะ
ไม่หรอกมันก็มีพลาดแอนเองก็แบบต้องโมโหแอลก็ต้องการให้โมโหแอนก็ยอมรับผิดแล้วเลย
เนี่ยอะไรเนี่ยพอพอพอเรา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 แบบว่าไม่นั่นทำเป็นแบบว่า
ถ้าเป็นคนดีอย่างเงี้ย
เออเพื่อ
ก็เพื่อให้เคนยอมรับไงเป็นเคนจะได้อายใจ
ก็ยอมรับแล้วไง
เขาพูดไม่ได้เพียงแค่ว่าวันนี้ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัดแต่เช้าแค่นั้นเองเขาพูดไม่ได้ปัญหามันอยู่แค่นั้นนะคะ
อืม โอ้โห
มันไม่ง่ายนะคะ
งาน อืม
เคนบอกซิว่ายากยังไง
มันงานคุณภาพ
อืม
ครับ
เราไม่ได้ทะเลาะกันแบบงงแงงงงแงงอันนี้มันจริงจังนี่อารมณ์มันก็ต้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยและในเรื่องเขาก็เป็นคนพูดน้อยแล้วเราเองต้องวีดบางทีแบบบางทีเหตุผลมันไม่มาอารมณ์มันไม่พอแอนเองก็จะเล่นยากไงเหมือนแบบว่าเพราะว่าเคนเขาพูดน้อยด้วยในเรื่องเพราะฉะนั้นเวลาจะเทคหรืออะไรส่วนใหญ่จะผิดที่แอนเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้โหไปอะไร
ประเด็นคือเข้าเรื่องเนี้ย
แล้วหมาเทคไหมคะหมาหมาเทคไหมหมา
ตอบสิ
ฮะ ไม่ไม่เทครับเล่นดีมาก สุดนี่คือส่วนที่ดีที่สุดของซีนพี่แอลบอก
โอ้โห
อ่าเป็นไงบ้างครับมีข่าวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับวันพรุ่งนี้พี่นกจริยานะครับผู้จัดของเราก็จะจัดพิธีบวงสรวงละครเรื่อง
ค่ะ อืม
สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรักในเวลา
อ๋อ
เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ช่องสามหนองแขมนะครับเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่า full team
โอ
นะครับทั้ง้ผู้กำกับคู่ขวัญนะครับพี่แอลอำไพพรนะครับคุณตองภัคมัยคุณน็อตวรฤทธิ์คุณหลุยส์สกอตพี่โอ๊ตวรวุฒินะครับและอีกมากมายเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูอีกแน่นอนครับ
อืม ถือว่าเป็นละครดีๆนะฮะ
โอ้โห